สวัสดีคุณทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับเรียกว่าห่างหายกันไปนานนะสำหรับการสุ่ม ranking แต่คลิปนี้นะครับผมไม่สุ่มนะครับซึ่งมีหลายๆคนขอมานะครับว่าอยากให้เล่น Full Iconic นะครับแล้วก็มีหลายเรื่องนะที่แบบประจวบเหมาะที่จะไม่ให้สุ่มนักเตะนะครับหนึ่งเลยผมรอเปิดแพ็คทีมชาติวันจันทร์ สองเลยก็คือเรื่องของการ์ดอัพนักเตะนะครับผมไม่มีที่อัพแล้ว นะครับอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับซึ่งวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำรองก็มีสามคนซึ่งผมอยากเล่นโค้ชเป็นคนนี้เนาะคือถ้ายัดเยอะกว่านี้เนี่ยค่าคอร์สก็จะไม่พอนะครับรูปแบบประมาณนี้นะครับผม Full Iconic นะครับแบ็กซ้ายวันนี้ก็เพิ่งได้มาด้วยเวลก็ยังไม่ตันนะครับอย่างที่รู้กันว่าที่อัพไม่พอแล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับนักเตะไม่รู้ว่าจะเล่นเข้ามือหรือเปล่านะครับคือผมไม่ได้เล่น Full Iconic มานานมากเลยนะคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับถ้าห้าร้อยไลค์เดี๋ยวค่อยมา อี พี สองละกันสำหรับ Full Iconic Moment นะครับผม มาครับแล้วก็เราไปกดต่อจากคลิปนู้นน่ะไม่รู้คลิปไหนแหละนะครับแต่กดต่อกันเลย นะครับมาวันนี้เป็น Full Iconic Moment นะฮะที่ไม่ได้เล่นมานานมากแล้วนะครับผม มาวันนี้ครับจะเข้ามือหรือเปล่านะก็ขอให้เป็นคลิปที่ดีแล้วกันนะครับโชว์ทีมดีๆสวยๆนะนานๆโอ้โหเจอพันเซ โอเคครับคลิปนี้น่าจะโดนถล่มละมั้ง เออได้อยู่นะครับไม่ต้องดูเยอะเฮ้ย แป๊บหนึ่ง ดูแป๊บหนึ่งโอเคมาฮะ มาคัตรัตฟอร์ด นะครับมีเออร์วินมีเดนิสเอ้ยมีไม่ใช่เดนิสเบิร์กแคมเป็นอ่าเดวิดเบคแฮม นะครับสามคนเลยนะสำหรับคู่แข่งของเราครับ ถือว่าน่าสนใจนะครับจับกองเต้ไปเป็นกลางรับด้วย นะครับประตู เด เค อาร์ แฮร์รี่เคนนะครับก็ประมาณนี้จัดไป ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะเล่นเข้ามือหรือเปล่านะเห็นหลายๆคนขอกันมา ซึ่งช่วงนี้เขาเขาฮิตเล่น Iconic Moment กันแล้วเหรอครับหรือว่ายังไงแบบฮิตเล่น full team หรือว่ายังไงนะครับผมว่าน่าจะฮิตเล่น full team ชาติใช่ไหมช่วงนี้มียูโรนะครับ มาครับ แต่เจอพันสี่นะดิ นะครับน่าจะตึงอ่ะ แล้วไม่ได้เล่นอย่างนานนะ แต่วันนี้มาเล่นให้ดูตามคนดูนะครับโถ มา โอ้โหกิ๊ก มีแรงกิ๊กด้วยฮะมาโอเคโซแคมเบลครับนี่คือหลังเบอร์หนึ่งของผมเลยนะสำหรับ Iconic Moment สวยเดียโก้ฟอร์รันอย่างนี้ผมต้องปาดให้อยู่แล้วครับแล้วก็บอกเลยว่าต้อง ไม่เข้า เดี๋ยวมากันรัชฟอร์ด โอ้ให้เข้ามือหน่อยเถอะ นะครับรัชฟอร์ดเนี่ยที่ผมหยิบมานะ คือหนึ่งร้อยสองไงอยากลองนะครับเพราะว่าผม ไม่ค่อยถูกโฉลกกับมาคัสรัชฟอร์ดสักเท่าไหร่นะ ตัวเก่งๆเนี่ยเล่นไม่ค่อยเข้ามือนะส่วนใหญ่นะครับ โอเคได้อยู่ฟานเบคเคนบาวเวอร์สวยคาฟู มาที่พี่เบคครับ เมสซี่ สวยคาฟูเติมหน่อย มาครับเดียโก้ฟอรัน สวยครับ รัชฟอร์ดเราวิ่งนิดนึง เสียบอลได้อยู่อย่างนี้บอกเลยว่าผมไม่น่าจะพลาดหักนิดนึงแล้วยิง สองลูกติด สองลูกติด คือถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย ผมว่าคุณใส่สกอร์ได้แล้วอะแต่นี่เป็นผมไง นี่ไงคือสาเหตุที่ผมไม่เล่น Iconic Moment นะครับคือตัวเก่งแต่ผมเล่นไม่เก่งไง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนัดนี้ท่านโดนนะครับบอกเลยโคตรฮา สวยเมสซี่ ขอหน่อยเถอะรัชฟอร์ดวิ่งเร็วเยี่ยม ได้อยู่นะเติม สวยมากครับเจอราด box to box นะครับ สวยพี่เจิด ล็อกหนึ่งที โอ้โหยังติดเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ แล้วอาร์โน มาที่ฟิลโฟเดน โฟเดนมาแล้วครับที่เบค ตั้งกันเรื่อยๆครับพันสี่นะครับคนนี้น่าจะครองบอลเหนียวอยู่นะ สำหรับความคิดของผมนะครับ ฟอรันโอ้โหเฮ้ย เพราะเขามี อ๋อน่าจะมีฟูแมนยูอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีทั้งฟอรันนะครับมีแรนกิก เนี่ยเรียกว่าเอาเต็มสูบนะสวยคาฟู แต่ ได้อยู่ไหม ได้อยู่ครับเป็นลูกทุ่มนะ มาครับ น่าจะตึงจัดนะคลิปนี้นานๆทีเล่น full Iconic นะขอชนะหน่อยนะครับวันนี้ สวยเมสซี่ มาที่วิเอร่าไหลเข้ามามาครับ จะเบิ้ลทำไมลูกโอ๊ยแต่ยังดี โอเคโชคหล่น นะครับส้มหล่นเลยผมไม่มีภาพช้าด้วย ส้มหล่นเลยนะครับ เปาตอเรสต้องไปชนเมื่อกี้ นี่ถ้ายิงปกติผมว่ามาคาทัสฟอร์ดยิงไม่เข้านะในมือของผมนะ คือคนอื่นอาจจะเล่นเข้ามือนะแต่ผมเล่นไม่ค่อยเข้ามือเลยว่ะแปลกมากเลย ตัวเก่งๆนะแต่เล่นไม่เก่งเนี่ยมันลำบากใจด้วยสวย คาเมเคมาเวอร์ครับเมสซี่ อีกทีวิ่งหน่อยปล่อยบอลผ่านอย่างนี้เสร็จครับเออร์วิน มาที่เกมรุกของแมนยูบ้างครับ เสื้อแดงฮะบรูโน่จ่ายมาสวยครับมาคาร์ฟอร์ดจับมายืนด้านขวา แล้วคลึงมาบรูโน่หักเข้าซ้ายแล้ว ยังไง จัดไปหนึ่งเซฟครับปีเตอร์เช็ค แม่หักบรูโน่เข้าเท้าซ้ายครับ มาครับจัดไปหนึ่งเซฟแล้วนะสำหรับปีเตอร์เช็คครับทักทายกันแบบนี้ฮะ กระโดดเซฟไปทีนึง มา เป็นลูก corner kick ฮะ แล้วพี่เบค โยนมาสวยเจอราด โอเค ยังไม่พ้นเงี้ย ยังไม่เลยครับ แล้วโฟเดนปั่นโอ้โห จัดไปอีกหนึ่งเซฟครับปีเตอร์เช็ค บุกมารัวๆครับสำหรับแมนยูเสื้อสีแดงครับ โอ้โหเดี๋ยวโยนมาอีกทีสวยต้องเคลียร์ก่อนครับพี่เบคเออเฮ้ย เยี่ยมโอ้โหติดกิ๊กกิ๊กโอ้ได้อยู่เบิ้ลกลับไป เปิดมาลูกนี้สวย โอเคแกะขึ้นมา ได้ฮะพี่เบค มาได้สวนกลับหรือเปล่าครับฟอร์รันยกขึ้นมาลูกนี้มาครับ มาไทยลีกครับโหม่งกลับไปได้ ซึ่งก็จนถึงคลิปนี้นะยังไม่อัพยังตัวเกมยังไม่อัปเดตอันนี้ใช่ไหมคุณผู้ชม ตัวเสื้อทีมชาติอ่ะผมอยากเล่นแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นตอเรสลงแล้วกันเพราะว่า มาคาตารัฟฟอร์ดครับ พอก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่นะฮะไม่ฝืนแล้วกันนะคลิปนี้เอาเป็นตอเรสนะฮะ มาครับ เวียร่าสวยฟอรัน เมสซี่ ได้มาคาฟูมีเติมแล้วทางขวาพี่เบคเล่นกับเมสซี่เบิร์นให้พี่เบคแฮมอีกทีพี่เบคมาแล้วครอสมา อืม ครอสสวยอยู่นะโค้งนะครับแต่แบบไม่เข้าเป้านะครับจังหวะนี้ แล้วมาแมนยูสวนขึ้นมาครับแสดง โอ้โหแคมเบล นี่เตะตัดล่างเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย โอ้แคมเบลฮะ เป็นสไตล์ตัวตัดเกมตัดบอลแย่งบอลอยู่แล้วนะสำหรับ The Destroyer ครับ เดี๋ยวพี่เบคอยู่ที่บอลครับ เดี๋ยวย่องย่องมาเล่นสั้นครับไปที่เทรนเนอร์เอ็กซ์เดอร์โนเบิร์นกลับมาตั้งกันใหม่ครับฟิโฟเดน พี่เบคครับ แล้ว ยังจ่ายไซก้อยไปติดแล้วมาเลยครับพี่เบคส่งมาฟอรันตอเรสวิ่งโอ้มาไทยลีกฮะ เข้ามาฉกบอลไว้ได้ก่อนฮะ เดี๋ยวมาอีกแล้วครับมาคารัตฟอร์ดจ่ายมาบรูโน่รอนิดนึงแล้ว สกัดไว้ได้สวย โอ้เกือบได้ง้างครับเมื่อกี้แล้วเมสซี่มาเลยครับตอเรส เบิร์นมาขวาสุดเบิร์นไวอีกทีฟอรันเห็นแล้วเมสซี่มาอีกทีฟอรันผมก็ได้แค่นี้แหละครับต่อบอลทำชิ่งไม่มีอะไรแล้ว <laughs> มีแค่นี้ มีแค่ต่อบอลนี่แหละนะบอกไว้เลย ไม่ว่าจะเล่น full iconic เล่นตัว feature อะไรเนี่ยผมก็มีแค่นี้แหละนะครับต่อบอลนี่แหละสวยเปาตอเรสครับบรูโน่ บีเบคครับจ่ายมาฟอรัน รัตฟอร์ด พลิกขวาโอ้โหแต่หลบได้อยู่เออร์วิน โอ้แต่สวยมากนะครับแต่ว่าเออร์วินได้อยู่ สวยสวนกลับครับ box to box โดยเจอราร์ด เห็นตอเรสวิ่งลูกนี้มาแล้วสวยครับไม่ล้ำหน้าปาดเข้ามาเดียโก้ฟอรันยิงเรียบร้ อย สองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้ต้องชมตอเรสนะลูกนี้ครับวิ่งให้นะครับ แล้วไม่ล้ำด้วยครับปาดเข้ามาฟอร์ลันจัดไป สองศูนย์ครับนาทีที่เจ็ดสิบแล้วนะตอนนี้โดยประมาณ นะครับมาคารัสฟอร์ดครับบรูโน่ เบิ้ลไวมาฟอร์ลันฟอร์ลันเห็นแล้ววิ่งแทงมาลูกนี้ครับสวย มาเออร์วินแล้วโยนข้ามมาก่อนครับที่พี่เบคฮะ จ่ายเข้ากลางมาเมสซี่พลิกแล้ว ยังติดแล้วเออร์วิน ฟอร์ลัน ยังไงยังไงคุกคลิกอยู่เมสซี่ได้แล้วปาดขวาไปที่เจอราดไม่ถึงครับโดนเทรนต์หวดขึ้นมาแล้วฟิลโฟเดน มาคารัสฟอร์ดครับ โอ้ด้านขวาเนี่ยอังกฤษหมดเลยนะเมื่อกี้ยกเว้นเดลิกนะฮะ แล้วมาลูกนี้ฟอร์ลันบอกขอ ลำหน้า ลำนิดเดียวปะเนี่ย อือหือนี่ฮะก้าวไปแล้วนะครับเท้าซ้ายก้าวเข้ามาเท้าขวากำลังจะก้าวตามไปแต่ลำหน้าฮะ มาครับ เด็กยาครับ โยนมาลูกนี้สวยติดฟอร์ลันนะเนี่ยได้มีความเร็วไหมมีความเร็วไหมเรียบร้อยครับเออร์วิน เสียบได้ดีแต่ตอเรส ยกหนึ่งทีมาที่ ติดเป่าตอเรสฮะตอเรสเจอตอเรสนะเมื่อกี้ แล้วบรูโน่กิ๊กเบิ้ลไวมาแล้วซ้ายขวาหลุดไปแล้วโอ้แคมเบล เอ้ยทำหน้าที่ดีนะวันนี้ตัดบอลดีมากนะครับเมสซี่ครับหัวแดงไปหนึ่งคนแต่ไม่สนใจ บอกว่าได้อยู่ตอเรสปาดไปนี่เจอราดล็อกหนึ่งทีโอ้ไม่เสียบอ่ะ โอ้ผมคิดว่า เอ ไอ เดลิกจะเสียบให้นะเมื่อกี้ ถ้าเสียบนี่เข้าสูตรเลยเมื่อกี้นะครับมาคอนเนคิครับเมสซี่ อยู่ที่บอลแล้วครอสเข้ามาเข้ามือ เด เค อาร์ ครับผม เป๊ะเลยนะครับครอสแบบนี้เป๊ะๆเลยนะครับประตูรับสบายเดี๋ยวโยนมาสวย คาฟูตามเล่นทดสองนาทีครับเข้ากลางมาเวียร่า เบค ยังติดแต่เมสซี่ยังได้ฟอร์ลันเบิ้ลไวกับตอเรสเบิ้ลมาอีกทีเดียโก้ฟอร์ลันถึงโอ้โห ติดมาไทเดลิก แล้วโยนมาลูกนี้น่าจะหมดเวลานั่นแหละครับผมก็ จบไปนะครับศูนย์ประตูต่อสอง ก็ถือว่ารอดตัวไปนะคลิปนี้แหมเล่นฟูลไอคอนทั้งเทนะครับแต่ผมก็เล่นได้แค่นี้แหละนะครับอย่าคาดหวังกับผมเยอะเลยนะ ก็คลิปนี้เดี๋ยวไปดูว่าใครจะได้ นะครับ เป็นโอ้โหมาคัสนะ เจ็ดจุดห้า นี่ขนาดเปลี่ยนออกไปนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูว่าแต้มนะครับแต้มเราจะเพิ่มเท่าไหร่นะน่าจะบวกเยอะอยู่นะครับผม โอ้โห สิบสามแต้มเลยว่ะคุณผู้ชม เยอะนะเนี่ยคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับแถมฝนตกด้วยนะครับคลิปนี้จัดไป